นกเพียบเลย ลมก็แรง เอา ฟังเสียงลมไปพี่น้องจ๋า ฟังเสียงลมเสียงนกไปเด้อ เสียงฝนฟ้าอากาศเห็นบ่นี่ ไม่ใส่ที่นั่นนะพี่น้อง ไม่ใส่ที่ปิดเสียงนะ จะได้เป็นเสียงธรรมชาติเด้อพี่น้อง เขาไถนากันนกมันก็ชอบมาตอมนี่ มีแต่ตัวอ้วนๆนะพี่น้อง พุ้นนะ ลมก็ลมพะนะ ลมก็ลมพะนะ เอาเข้าไป ทั้งลมทั้งฝน ทั้ง นี่เห็นไหม ทั้งวัน ทั้งวันพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเข้าป่าก็บ่ได้ไป เข้าป่าเก็บเห็ดก็บ่ได้ไปเลยพี่น้อง ลมแฮง เอาฟังเสียงธรรมชาติเด้อพี่น้อง นกอันนี้นกพิราบเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นนกกระยางเด้ หลายคักนะ เขาเจ้าเริ่มลงหว่านแล้ว จะไป มันบินมานี่พี่น้อง มันบินมาใกล้เราแล้วเนี่ย บรรยากาศยามเย็น ไม่เย็นมากหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า จักโมงเหรอ ลืมเบิ่งนาฬิกา ฝนตกดีดี 2 อาทิตย์ อาทิตย์นี่ อาทิตย์ก่อนนี่ ตกดีก็ย่างเป็นขบวนเลยบัดนี้ เอ้า ชอบตอนเขาบินน่ะ เห็นไหม โอ้ย งามหลาย งามแต๊งามว่า งามปะล้ำ งามปะเหลือ เอ้ย ขโมยถ่ายนก ถ่ายรถไถด้วย <laughs> สวย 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 บินกันระยงระยาง ยิ่งมีลมนกมันก็ยิ่งชอบบินเด้พี่น้อง ลมแรงๆเนี่ย <coughs> เอ้ย ไอ แฮงคักลมก็ได้พี่น้องเอ้ย นะ เอา ฟังไปพี่น้อง ฟังลมแฮงๆ เอา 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 โอ้ย นะ เบิ่งต้นไม้ ปลิวพลิ้วไหวไปตามลมพี่น้องจ๋า เสียงลม เสียงฝน เสียงธรรมชาติ ว่ากันไป ไม่ใช่เบาๆนะเนี่ย ลมแรงมากเนี่ย ถ่ายข้างนอกเลยเนี่ย ท้าลม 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 ท้านก สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้ามีอะไรอยู่หลังบ้าน มีอะไรอยู่หลังบ้านพี่น้อง โอ้ย เสียงเด็กคุยกันพี่น้อง โทรศัพท์ โอ้ย เดินเป็นพาเหรดอีกแล้วจ้ะ อยู่หลังบ้านเนาะ เต็มเลย เขาไถเนาะ เขาไถก็ นกก็มากัน พิราบขาว พิราบสีฟ้า <laughs> ปนเปกันไปพี่น้อง เยอะแยะ เยอะแยะไปหมด เดินกันเป็นขบวนเลย เอาบินบิน อยากให้เพิ่นบินน่ะ มันจะได้งาม มีอีกาด้วยเด้พี่น้อง อีกา อีกา สวยงามเด้พี่น้อง นี่ น่ารัก น่ารัก น่ารักเนอะ สงสัยเบบียังตัวเล็กอยู่ แดดบดแล้ว ไปตัดไอ้นี่ออกพี่น้องเนี่ย เห็นไหม ตัดออก มันหมดลูกแล้ว โอ้ย โน่นๆ น่ะบิน กำลังสวยเลย ปาติโท ปาติโท เอาบินกันไปลูก ธรรมชาติสร้างสรรค์จ้ะ ปิดหน้าต่างนะเนี่ย ถ่ายอยู่หน้าต่างนี่พี่น้อง แอบถ่ายอยู่หน้าต่าง ถ้าเปิดออกไปมันก็บินหนีเด้ มันได้ยินเสียง